เดี๋ยวก็จะไปทำ
เฮ้ย
ไอ้พี่อะไร
ไอ้นี่ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่พี่นะผมพี่เบต้านะผมซึ่งตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft ใน Minecraft Map BINGO กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เดียนะครับผมน้อง Miner Argon X2 นะครับผมน้องฟิล์มแล้วก็พี่ทีเคต้าคุงแล้วก็น้องนี่แล้วก็พี่นะครับผมแล้วก็น้องภูมินั่นเองเนาะขออธิบายกติกาก่อนนะซึ่งใน map นี้นะครับผมเราจะทำการแบ่งกันทั้งหมด4ทีมนะซึ่งเราได้แบ่งกันเรียบร้อยโดยการใช้วงล้อสุ่มนั่นเองนะ ซึ่งวิธีเล่นบิงโกก็เหมือนแบบบิงโกแบบที่เราเล่นตามปกติก็คือจะมีแผนที่อยู่ก็คือให้เรียงให้ได้5ช่องถ้าพร้อมแล้วให้ทุกคนแยกห้องกันเลยครับผม โอเคมาน้องภูมิเราจะชนะใช่ไหมน้องวันนี้
ใช่พี่
มาน้องภูมิไม่ได้กลับมานานเลยมากดสวิตช์เลยละกันจึก
กดเลยอ้าว
รอ มาเดี๋ยวเอางี้ไหมเดี๋ยวเราต้องหาแบบอันที่มันทำง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราต้องหาอันที่มันทำง่ายๆก่อนพี่ว่าแถบขวาง่ายโอ้โหยากแล้วพอมี name tag
โอ้โหเนมแท็กไม่ออก
อันไหนง่ายๆบ้างวะ TNT ไอ้ตรงแถบ TNT น่าจะง่าย
อืม
TNT เรือธนูเชือกโอเคยากเพราะว่าต้องหาสลาม
เออเชือกต้องหาสลาม แต่ถ้าเกิดเราได้สลามเราก็ได้เชือกเลยนะ
เฮ้ยเราอยู่แถวทะเลทรายหาเหล็กหาเหล็กเราเอาเถาวัลย์ได้เราเอาเถาวัลย์ได้ตรงนี้มีเถาวัลย์
โอ เออพี่ยัง
นู่นตรงนู้นมีเถาวัลย์
เออเออพี่แถวนี้สวมแลนด์พอดีทำ
1 0ฟึบ แป๊บแป๊บตึมตึมตื้อตึมตึมตื้อตึมตึมตื้อตึม
เอ๊ะ ตรงนี้ไม่เห็นเลยเปิดประเดิมขุดเหมืองกันเลย
ขุดก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตัดไม้ก่อนเอางี้ไหมเดี๋ยวแยกกันหาไหมแยกกันหา
เพราะถ้าเกิด ได้ได้
เดี๋ยวแยกกันหาเลย
เดี๋ยวผมหาเกี่ยวกับพวกแร่เอง
ได้พี่เจอหมู่บ้านแล้วพี่เจอหมู่บ้านแล้วไปนึง
เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมเจอสีแดงเขาจะฆ่าผมไหมน่ะ
มัน เฮ้ยกินคอมพีทโอ้โห
โอ้ทำไมเขาไวกันนะวะ
ไม่ใช่ว่ามันอยู่หมู่บ้านเดียวกับพี่นะ
ฮะ มันน่าจะสปอนใกล้ๆกันเลยพี่ผมว่านะ
เฮ้ยไม่น่าหรอก
เพราะผมว่าผมยังเจอสีแดงเลย
อะไรนะ
ผมยังเจอสีแดงเลย
อ๋อ
เซอร์นี่
พี่ก็นึกว่าเจอสายแดง
ผมหมายถึงเซอร์นี่
อ๋อเจอทีมสีแดง
ใช่
อ๋อพี่ว่าน่าจะที่เดียวกันว่ะหมู่บ้าน เป็นนะลอง เฮ้ยเจอขนมปังสวย
ไม่เจอถ่านเจอถ่านเจอถ่าน อู้ดีดี ถ่าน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 
มีทองขนมปังโอเค อันนี้ไม่ต้องการ
เก็บถ่านมาสามก้อนพอสามก้อนเหลือ
เอ้ยชั้นหนังสือชั้นหนังสือแป๊บนึงเดี๋ยว
ๆฉันคือ
เฮ้ยแป๊บนึงพี่ได้นี่ละพี่ได้นี่ละ
เฮ้ย โอเคได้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 
นี่พี่ได้นี่ละโอเค
ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยพี่เหลือ
แล้ว
Ender Pearl Ender Pearl นี่ยากนะ Ender Pearl กับ
Ender Pearl ยาก สีอะไรเจอสีฟ้าเจอเหรอถ้าเราหา
ยากเลยนะ
Ender Pearl กับเรือสีดำได้ชนะเราชนะเลย
ใช่พี่แต่ Ender Pearl คือ เจอโอกาสเจอ Enderman ในโลกปกตินี่ก็น้อยนะจริง
ลงถ้ำอ่ะอาจจะเจอ
ๆเออแต่มันต้องมาทำแบบมิดมิดลึกๆหน่อย
ขอ Ender Pearl ได้ไหมขอเถอะ
อืม Ender Pearl นี่มันโอ้โหมีคนได้แล้วสีน้ำเงิน
จะได้ชนะเลยอ่ะจะได้ชนะเลยอ่ะ
เออ
แบบเกมเร็วอ่ะแบบ
แต่ว่าเราก็ได้เจอ Dark Oak อยู่ดีอะ
I want to play let's play อ่ะ
อืม
เดี๋ยวคนละเกมคนละเกม
เกี่ยวแล้วพี่เกี่ยวเออเกี่ยวแล้วนะ
ว้าย เฮ้ยสเกล ขอหน่อย
อยู่กินเลย
ได้ไหม ขอได้ไหม
ใจเย็น โอ้โหดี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  ลือเบิ่ม
ถ้า TNT เราต้องไปหาไอ้นี่
หา creeper ไม่ได้ก็อะไร
ไม่ใช่ creeper ไม่ใช่ creeper ไอทะเลทรายอ่ะ
เออ desert เอ้ยไม่ใช่ดิเออพีระมิดเออ
ใช่เราต้องหาพีระมิด
แต่อย่าเผลอไปเหยียบก่อน
จริงอย่าเผลอไปเหยียบก่อนแค่นั้นแหละ ชึบชึบชึบ charcoal ใส่ถ่านโอเค
ทำไมทีมอื่นเขาดูแบบพัฒนากันไปไกลอะแต่ว่าทีมอื่นเขาแบบพัฒนากันแบบแตกๆอะพี่
เฮ้ยมีอยู่ ไหนเฮ้ยยังไม่มีทีมไหนแบบเข้าเขาแบบเหมือนทีมเราเลย
มันยังไม่มีคล้ายๆเราแต่ว่ามีคนได้ iron bar ไปแล้ว
ทีมแดงไม่ใช่ว่าอยู่แถวกูนะกูวิ่งหนา
อืม
ชึบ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 ถังน้ำถังน้ำเอาถังน้ำฮะ ทีมไหนทำ dispenser วะ
พี่นายทำ dispenser เลย
dispenser ไปหนึ่ง dis
dispenser มันต้องใช้อันนี้ไม่ใช่เหรอมันต้องใช้
redstone
redstone แล้วก็ มันลงเขาลงถ้ำกันแล้วเหรอหรือไปเจอใน dungeon
เขาน่าจะลงถ้ำอ่ะ ไปงั้นเราก็ลงด้วย
เดี๋ยวก็จะไปทำ
เฮ้ย
ไอ้พี่อะไร
ไอ้นี่
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ปิง
น้องหนีน้องหนีน้องหนีตีนู
หนีหนีนะ พี่เดี๋ยวพี่จะมาเกิดกลับมาเกิดที่ทะเลทรายใหม่แล้วเดี๋ยวใจเย็นเด้อ
ไม่เอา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 
ไม่ยุ่ง
เฮ้ย
ขออนุญาตเสียเวลาเผาไก่กิน
สีฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ สีฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ
ใจเย็นๆเด้อไม่ทางโอโมส
อยากไปหาสีอยากไปหาสีฟ้าจังเลย
ก่อบ้านจี้
เนี่ยเราได้มาแล้วละ
วัตดิวอู้ ใจ กินไก่ กินไก่ฮิว ฮิวเรียบร้อย
สีฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ แบบเริ่มไม่โหลดแล้ว ต่างคนต่างกระจายกัน
ที่ผมดู Enderman แล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ผมกำลังดูแต่ผมโดน Enderman ฆ่าตาย
ไม่นะน้อง
โอ้โหผมวางที่ฟาร์มไม่ทัน <laughs> จบละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังจำทางไปได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยัง ทีมอื่นยังไม่มีเส้นทางสู่ชัยชนะเรามีแล้ว
ใช่แต่เรามีแล้วพี่เราเหลือ Dark Oak
จริงพี่ต้องวิ่งหา Dark Oak แถวนี้ไม่ต้องมีแหละ
ที่พี่ผมเจอถ้ำที่ผมเจอไอ้ Enderman ละ
น้องฟิล์มตาย
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
Enderman
สีเขียวจะตึงกันไปแล้ว
น้อง Enderman มานี่มาลูก
เฮ้ยเจอหมู่บ้านอีกที่หนึ่ง เอ้า
เอ้า
สีฟ้าชนะแล้ว โอ้โห GG โอ้โห
งอน
มางั้นอีกรอบนึงนะรอบสุดท้ายบอกไม่ขิงกันก่อนให้เวลาขิง
ไปถ้ำเดิม ได้ อ้าว
มีอะไรจะพูดไหมสีฟ้า
ไม่
ก็เอาแชมป์แน่นอนครับซีซั่นนี้กูชนะแน่นอน
เกินไป เกินไป
เหมื
ขิงด้วยขิงด้วย
องขิงอะไรไหมเหมืองขิงอะไรไหมฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่พูดมากครับเดี๋ยวก็รู้กันเอง
เอ้
เหมือน
เฮ้
ย
ย
เฮ้ย
เอ้ย
จอเล่นของหนัก
มา
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอ
แล้ว
เดี๋ยวเจอกันไปลง
กัน
พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคจึบกด
กดรอ5 วินถึงกัน
รอแมปอัปเดตขอดีๆนะคราวนี้ขอดีๆนะ
อืม
เฮ้ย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 มีแววมีแวว
เฮ้ยเอาวะเอาวะพี่เอาวะเอาวะ
เอาว่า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 
เอาวะเอาวะ
บนขวาคืออะไรอ่ะ
มันขวาอะไรพี่
พิสมารีนเหรอ
พิษมารีนไงโอเชียนมอนูเมนต์ไม่เอาละ
ไม่เอาละอุ้ยต้องไป Nether อีกโอไม่เอาละ ที่มีที่พอเป็นไปได้คือตรงกลาง
โอ้ อืม
เชี่ยคราวนี้แบบไม่มีอันไหนเป็นไปแทบเป็นไปได้ยากอะคราวเนี้ย
พี่เราอยู่ไบโอมแพนมาเนี่ยเฮ้ยพี่หมู่บ้าน
เฮ้ยหมู่บ้านโอ้ เจอของดีก่อนเลย แครอทแครอท
เฮ้ยพี่ทำอะไรเออ
แครอทกระต่ายเนื้อ
รอดแล้วพี่
ขวานเหล็ก hopper ต้องหาเหล็ก แล้วก็พายโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหล็กอะผมว่าหมู่บ้านต้องมีไอ้ golem อยู่
golem ไปนึงขอกวาดสายตาก่อน โอเค
เดี๋ยวลงเลยลงอยู่ นี่ไง golem เจอเรื่องหนึ่งคนเดี๋ยว
นั่น golem เดี๋ยวพี่ฆ่าวัวก่อนเดี๋ยวพี่ฆ่าวัวก่อน
ผม เดี๋ยวเอา golem
เดี๋ยวพี่ไปฆ่าวัวก่อน วัวเฮ้ยเฮ้ยแกะเราต้องเราเนื้อแกะด้วยเอาเนื้อแกะด้วย
ปั๊บเรียบร้อย
ยากยากทั้งนั้นจริง
เราได้เกิดที่ดีเลย
เออเราแม่งเกิดที่ดีใช่ไหมเลย เฮ้ยอันนี้โอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อุ้ยมีคนได้เบียร์เตอร์
อันนี้ไม่มีในที่ต้องการ พี่ลองค้นหมู่บ้านก่อน ประตูไม่เอาประตูไม่ต้องการ
เรียบร้อย เก็บ ห้าอันเลย
สวยสวยสวย หนังนะ หาวัวเอ้ยนั่นไงเจอวัวแล้วเจอวัวแล้ว เชื่อทิ้งได้ละ แล้วก็
ขึ้นเลย
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นเลย
พี่หาอีกอันนึงได้พี่หาอย่างหนึ่งได้
อะไรพี่อะไร
เอามา แป๊บนึง นี่ไงนี่ไงไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนี่ไง โอเค moss cobblestone อะ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วก็อันนี้ดอกไม้นี้ดอกไม้นี้ เออรัวรัวรัวครับรัวมาอัปเดตแผนที่ให้มา
รัวๆเฮ้ยพี่เราครั้งนี้เราทำคะแนนเยอะว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาอัปเดตแผนที่ ปักเป้า ปักเป้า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  เอ้ยไม่ใช่ปักเป้าปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน
พี่ผมทำ pickaxe เลยเออผมทำขวานเลยนะ
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยเลย
ตามเรียบร้อย เฮ้ยพี่ครั้งนี้เรามาไวว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน
เฮ้ยครั้งนี้
เป็นนั่นคือกูจะไปนรกยังไง
เออ
glowstone อ่ะมันต้องใช้ glowstone อ่ะ ต้องหา glowstone เฮ้ยตรงนี้มี ravine
เดี๋ยวขออัปเดตแบบสักครู่แต่เราต้องมีไม้ช้ามาดิ
ก็ต้องลงถ้ำเหมือนเดิมโอเค
ผมลงทำอยู่
ได้ละ
เบอร์ดองเฮ้ยครั้งนี้ไวไวจริงๆว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ทำ barrel barrel barrel
มาเร็ว
เฮ้ยเจอพี่ต้า
พี่ต้าเหรอ
เจอพี่ต้าเจอพี่ต้า
เขาจะไม่ฆ่าแล้วใช่ไหม
ตึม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอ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 
อะไรพี่
รวมด้วย
เจออะไรพี่
รวมด้วย
รวมด้วยช่วยกัน
ตึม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 
รวมด้วยช่วยกัน
ตึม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 
รวมด้วยช่วยกันแล้วคราวนี้เอา
ไม่เนอ ไม่เนอไม่เนอ
โอ้ ฆ่าทิ้งเลย
เฮ้ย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 ไม่เนอ
โอ้ไม่ ตายแล้ว
เฮียสูสีชิบหายเลย ตอนนี้คือเรามีโอกาสชนะสองทางเลยนะ
อืมหลักสองทางแล้วเรา
เฮ้ย โชไอ้โชทุยภูมิ
อะ
ครับโซ่แล้วหา TNT ชนะเลยเราชนะได้
นะ
ต้องหา TNT ต้องหา TNT
ชี้จนท่ามนี้
ขออันนี้หน่อยฟึบ
อุ้ยคอมเยอะ
วาย
โอเคเลย
เยอะเลยเยอะเลยตรงนี้เยอะเลย ฝูงมองเติ้งเยอะเลยมองเติ้งอะมองเติ้ง
มันตั้ง ตอนนี้จะตาย
พี่ลองหาอะไรแถวๆนี้เล่นๆแป๊บ เผื่อจะโชคดี creeper ไม่มีจริงๆเหรอ
ไม่ไหวแล้วหิว ไม่ไหวแล้วขอฆ่าตัวตายก่อนหิวมาก
พี่จะกินเนื้อซอมบี้ยังชีพแล้วเนี่ย
แปะเรียบร้อย ขึ้นตายแล้วรันทดมาก
เฮ้ยเจอ งำ ได้นิดเดียวเอง
งำงำ อืม
กินเนื้อซอมบี้ยังชีพ
อ่ะ ฆ่าตัวตาย
อนาจิต กินเนื้อซอมบี้ยังชีพเฮ้ยสเกลวิจะตาย
ใจเย็น
ไม่พี่จะตายจริงเนี่ยดูดิ
ตัวนึง ต้องมีแววว่าจะชนะแต่ว่าแววนั้นมันก็หายไปกับตาเมื่อเราเฮ้ยพี่ดึกพอดีเลยก็คือพอดีเลยเดี๋ยวหา
หายไปแล้วตอนนี้หายไปแล้ว
creeper
พี่ไม่เจอ creeper เลยจริงๆอ่ะ
creeper ไม่มีเลยเหรอเมลแพน creeper ต้องเกิดเยอะสิ
เออพี่เจอพี่ได้ gunpowder มาอันนึงละ
อันหนึ่งครับ <laughs> อันหนึ่งเลยนะพี่เยอะเลย
เออตั้งอันนึงเลยนะ
เยอะเลยนะเยอะมากเลยนะโคตรเยอะเลย
ขาดอีก4 อันอะต้องเอาอีก4อัน วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เกิดเอง
โหแล้วผมเพิ่งเกิดนะไอ้ Feather Falling ยังอยู่ไม่หาย
Creeper creeper creeper
เห็นเขียวๆนึกว่าอะไร
เกิดหน่อยดิเฮ้ย
ใบไม้
ไม่เกิดเลยเหรอ จริงดิ
ไม่อมแพนต้องเกิดเยอะสิหืม skeleton
ไหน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 
อยู่ตรงนู้น <laughs> ตรงมุมตรงนู้น
เฮ้ย creeper 2ตัว3ตัว มาเฮ้ยครบเลยถ้า drop ทุกตัวนะ
ครบ อ้าว
ไม่นะขาดหนึ่งเอ้ยเอ้ย
อ้าว พี่โอกาสได้
ตัว มาสลับกันตีสลับกันตีฟึบ
พอแล้ว
เอ็งรอดเดี๋ยวพี่ตีเอ็งรอดเดี๋ยวพี่ตีเอา
เออเออเอาพี่ผมบักผมบักผมติดผมติด พี่ผมบักผมบัก
ไหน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 
หายแล้วหายแล้วอู้
ไปหนึ่งไปรอ
เลือดเหลือครึ่ง
creeper ด้านบนแป๊บ
ก็หนึ่งเลือดเหลือครึ่ง
ฮึบ เอ้าระเบิดอีกแล้ว
ระเบิดหมดเลย บักบักเกือบตายอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแพ้หรอก นี่เจออีกตัวหนึ่งละ
ไม่ยอม
มาดิ เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่ง
เตอร์ฟอลลิ่งรู้สึกนานจังเนาะ
ฮึบ
นาวี
ฮึบ
คุณคิดว่าสองตัว
ฮึบโอเค
เอาเลย
เฮ้ยสามแล้วสามแล้วได้สามแล้วได้สามแล้ว
มันเจอสองตัว
โอเคโอเคโอเค ตายสักทีเถอะ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ตาย
ชนะแล้ว ยาวชนะแล้ว
เอาว่า
ย่าย่าย่า
เอาว่าเอาว่า
สุโกยเย
พี่ฟังดูผมหน่อยดิผมแหลก
ประตูนรกไม่เจออ่ะ
ได้เว้ย
เจอ
กำลังสร้างประตูนรกเลย
ดูแล้วกูทำเองไอ้เหี้ยแม่งเกือบได้แล้ว
เย้ เย้
เหี้ย
แล้วถามภูมิด้วยดิพี่กับไอ้ภูมิหา creeper กันระยำเลย
ไอ creeper แทบตาย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ก็ได้เหมือนกันนะพี่คราฟได้ปุ๊บเองพี่นึกว่าพี่ชนะใช่ไหมแต่เป็นของเองขึ้นเฉยเลย <laughs> งงมากเลยดูใน
เออ ค่ะ
หา creeper แทบตายอะพวกเรา
คลิปเลย
จริงพี่
นึกว่าเออนึกว่าเราอยู่สีเหลืองเหรอวะ
ผมหา ผมหาเนี่ยผมหา
เออ
อ่า
ประตูนรกไอ้ ruin portal
ใช่
อดเลยอ่ะ
อ่ะ
ใช
กัน
่
แบบเดินทั่ว map เลยอ่ะ
หาไม่เจอกันว่าต้องทำเองเลยเนาะโคตร
ของพวกที่หาที่ผมสร้างกันเองอ่ะ
น้องต้าเป็นไงบ้างอะ
แล้วแม่งเกือบได้แล้ว
น้องต้าน้องต้า
ผมรู้สึก fail ที่สุดในชีวิต
น้องต้าน้องต้าน้องต้าทีเค
คือฟังผมนะ
fail มาก fail มาก
ผมกับพี่ต้าคือตอนนั้นอ่ะผม craft เหลือแค่ TNT แล้วเว้ยแล้วคือพอกด
อ๋อ
craft ปุ๊บแล้วพี่ต้าเอาดึงออกมาปุ๊บมันขึ้นสีเหลืองชนะ
ได้ไงต่อ
เออ
โอ้ หาหักมุมมาก
พี่ครับพี่ครับพี่แบบพี่ตีไปสามตัวตัวแรกมัน drop หนึ่งอันไงตีอีกสองตัวมัน drop มาสองอันอะแบบ <gasps> อ๋อ lucky
ยิงข้างบนเกิดอย่างเยอะ
เออ
พี่โคตรโชคร้ายพี่
เกือบไม่ทันแล้วอ่ะ
เออ
ต้าโคตร
ฮะ
เฮ้ย
โชคร้ายเลย
อืมทำบุญบ้างแล้วแหละ
เฮ้ย
เสียดเสี้ยววิเสียดเสี้ยววิโอเคครับสำหรับคลิปนี้
จบเลย
ใช่
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม
บ๊ายบายครับ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าทุกคน
บ๊าย บายครับ
บ๊ายบาย
ลอง